ในยุคที่ตลาดมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ออเดอร์ที่ไม่แน่นอน ข้อจำกัดในการผลิตที่มีเพิ่มขึ้นแทบตลอดเวลา การที่คุณมานั่งวางแผนแบบเดิมๆเนี่ยที่ใช้เวลาเป็นวันๆในการมาจัดตารางงาน แล้วก็มาคอยแก้ปัญหาแผนงานที่ไม่เป็นไปตามที่เราวางเอาไว้ กลับกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ของความสามารถในการแข่งขันในการผลิตของตลาด ถึงแม้คุณจะมีเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุด แต่แผนของคุณเนี่ยกลับไม่แม่นยำทำให้คุณไม่สามารถดึงศักยภาพในการผลิตออกมาได้สูงสุด
OPCENTER APS เป็นเครื่องมืออัจฉริยะที่ใช้อัลกอริทึมขั้นสูงในการวิเคราะห์และสร้างแผนการผลิตที่เหมาะสมที่สุดภายใต้ข้อจำกัดของโรงงานคุณ เบื้องหลังการวางแผนที่เฉียบคมคือการทำงานของชุดฟีเจอร์อัจฉริยะดังนี้
Finite Capacity Scheduling ระบบจะคำนวณแผนการผลิตโดยอ้างอิงจากขีดความสามารถของเครื่องจักรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร
What if Scenario Simulation เมื่อมีออเดอร์เร่งด่วนหรือเกิดความล่าช้า ผู้วางแผนสามารถ Simulate Scenario ได้หลายทางเลือก ซึ่งระบบจะแสดงผลกระทบของแต่ละทางเลือกแบบ Real Time Interactive Gantt Chart ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งแผนงานได้ง่ายๆ โดยการ Drag and Drop ตารางงานด้วยตนเอง
ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ OPCENTER APS ไม่ใช่แค่โปรแกรมธรรมดา แต่เป็นเครื่องมืออัจฉริยะที่จะช่วยให้โรงงานคุณวางแผนล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ